สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำแกงมัสมั่นนะคะ แกงมัสมั่นนะคะ ไปดูไปชมกันเลยค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ โอเค คุณยายจะเล่านะคะ เล่าให้ฟังนะคะ แกงมัสมั่นนี่นะคะ อุปกรณ์วัสดุที่ใช้นะคะ คุณยายใช้เป็นเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูประมาณ7ขีดนะ เนื้อหมูประมาณ7ขีด แล้วก็ใส่ลงไปนี่ก็กะทิ1กิโลนะคะ เคี่ยวหมู เคี่ยวเนื้อหมูกับกะทิหัวกะทิรวมกัน1กิโลนะคะ เคี่ยวประมาณ40นาทีนะ40นาทีถึง1ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้หมูมันนิ่มนะคะ เพื่อให้หมูมันนิ่ม อย่างนี้นะคะ ให้หมูนิ่ม แล้วก็ที่ใส่มีนะคะ ที่ใส่ก็มีแครอทนะคะ มีแครอทแล้วก็มีมันฝรั่งนะ มีมันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีสับปะรดนะคะ มีสับปะรดใส่3อย่างเลยนะคะ ใส่3อย่าง อันนี้พอเราเคี่ยวได้40นาทีแล้วนะ40นาทีแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ ใส่พริกแกง เดี๋ยวนะคะ วันนี้คุณยายใช้กระทะใหญ่นะคะพริกแกง เดี๋ยวนะคะแป๊บ พริกแกงลงไปเลยนะคะ อันนี้นะ พริกแกงที่คุณยายใส่ไปนี้ ครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโล ซึ่งเป็นพริกแกงมัสมั่นนะ ซื้อได้ตามร้านทั่วๆไปนะ เราไม่ต้องมาทำเองนะ สมัยนี้นะ ก็มีขายทั่วๆไป โลนึงก็ประมาณโลประมาณ120นะ อันนี้ครึ่งโลครึ่งโลก็60บาทนะคะ เฉพาะพริกแกงนะพริกแกง60บาท ครึ่งโลนะคะ ครึ่งโล60บาทนะคะ คุณยายซื้อมานะคะ ซื้อมา อันนี้มันข้นไปนะข้นไปแล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำนะคะ เติมน้ำหรือว่าเติม น้ำหรือว่าเติมกะทิลงไปได้นะคะ เติมน้ำหรือเติมกะทิลงไป นะคะ ใส่นี้ลงไป อันนี้เรายังไม่เติมรสอะไรเลยนะคะ เรายังไม่เติมรสอะไรเลย หลังจาก40นาทีนะ ที่เราเคี่ยวหมูแล้วนะ แล้วก็ใส่น้ำพริกลงไปเลยนะคะ น้ำพริกแกงมัสมั่นนะคะ ซึ่งมีขายทั่วๆไปนะคะ มีขายทั่วๆไปนะ ตามตลาดนะคะ ไม่ต้องตำเองนะคะ ใส่ลงไปก็ประมาณ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็ชิมรสชาติเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ชิมรสชาติ เพราะเรายังไม่ใส่อะไรเลยนะ เพราะเรารอว่าถ้าเราใส่ น้ำพริกลงไปแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวนะคะ ก็ปรุงรสชาติเลยนะคะ ปรุงรสชาติที่จะใส่ลงไปนะ ก็มีน้ำ นะคะ ที่จะใส่ลงไปนะคะ ก็มีนี้นะคะ หนึ่ง สับปะรดมันไม่เปรี้ยวนะ เราก็ต้องใส่ อันนี้นะคะ น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป คนนะคะ แต่นี้พอเราใส่น้ำพริกลงไปแล้วเราต้องคอยคนนะคะ คอยคน เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ เดี๋ยวจะไหม้ตูด นะคะ ใส่เสร็จแล้วก็ ใส่แกงนี้ต้องรสหวานนะคะรสหวาน เดี๋ยวก่อนนะน้ำตาลปี๊บนี่ประมาณสัก น้ำตาลปี๊บประมาณสัก2 ขีดนะ2 ขีด 2 ขีด หรือว่าค่อยๆใส่ไปนะคะชิมตามรสชาติที่เราต้องการนะคะ มันจะมีรสชาตินะคะ เปรี้ยวมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ อันนี้ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะ โอเค นะคะ ข้อสำคัญมันอยู่ที่ เราต้องเคี่ยวนะคะเคี่ยวหมูกับกะทินะ ให้ได้ประมาณสัก40 นาที เพื่อที่จะให้หมูให้ไก่อะไรเนี่ยนะคะ ให้มันนิ่มนะคะ ให้มันนิ่มให้มันเปื่อยอะนะให้มันเปื่อย นะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำพริกลงไปนะคะ ใส่น้ำพริกลงไป ส่วนผักนี่ที่เราใส่นี่ก็มีมันฝรั่งกับแครอทนะคะ แล้วก็สับปะรดนะคะ ใส่ลงไป อันนี้เราใส่ลงไปพร้อมกับหมูเลยนะคะ เพื่อที่จะว่าให้ ผัก3อย่างนี้มันออกรสชาตินะคะ ใส่ลงไปพร้อมกับเคี่ยวหมูเลยนะคะ โอเค โอเคค่ะอันนี้นะคะที่เราจะให้เราที่คุณยายให้เข้มข้นเพราะว่า นะคะให้เข้มข้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เวลาจะทานจริงนะเราจะเติมน้ำ เติมกะทิลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ให้มันใสกว่านี้นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราจะทานแต่อย่างนี้เลยก็โอเคนะคะ อันนี้ก็อร่อยดีนะคะ อร่อยดีนะคะ นะคะ อันนี้เป็นมัสมั่นหมูนะคะ มัสมั่นหมู อย่างเข้มข้นนะคะ อย่างเข้มข้นเลย รสชาติก็จะมีหวานนะคะ มีหวานมีเปรี้ยวนะคะ มีหวานมีเปรี้ยวมีเค็มนิดหน่อยนะ หวานเปรี้ยวเค็ม แล้วก็ เผ็ดก็ มันก็จะเผ็ดจากพริกแกงนิดหน่อยนะคะพริกแกงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าที่คุณยายทำเข้มข้นนี่เพราะว่านะ อันนี้นะคะน้ำพริกอันนี้นะ เราสามารถที่จะเอาไป ใส่เป็น จิ้มกับขนมปังได้นะคะ นี่นะคะ ทานกับขนมปังอร่อยนะคะ นะคะ โอเคค่ะ ก็จบวิธีการสาธิตการแกงมัสมั่นนะคะ วันนี้คุณยายแกงมัสมั่นหมูนะคะ ใส่มันฝรั่งใส่แครอทแล้วก็ใส่สับปะรดนะคะ โอเคนะคะ ก็ให้ชมแค่นี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้คุณยายใส่กระทะใหญ่เลยนะ สาเหตุเพราะว่ามันจะได้คนง่าย ๆนะคะ แล้วก็กระทะส่วนมากกระทะอลูมิเนียมเนี่ยมันจะไหม้ยากนะคะ มันไม่เหมือนกระทะอย่างอื่นนะคะ เราต้องคอยคนตลอดเวลาแต่กระทะอลูมิเนียมอันนี้มันจะทนได้มันจะไม่ค่อยทำอาหาร มันจะไม่ค่อยไหม้เท่าไหร่นะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ